Morning. Welcome to my English class ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแก้วจะให้นักเรียนเรียนรู้บทสนทนาไปพร้อมๆกับครูแก้วนะคะ Open your book at page twenty-three ให้นักเรียนเปิดหนังสือที่หน้า ยี่สิบสาม ค่ะ นักเรียนจะเห็นบทสนทนานะคะ วันนี้เราจะเรียนบทสนทนาในหน้านี้กันนะคะ อ่าบทสนทนาเขาบอกว่า listen and say ให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามนะคะ Tina and Sue are looking at the album. ให้ฟังบทสนทนาระหว่างทีน่าและซูที่กำลังดูสมุดเก็บภาพถ่ายนะคะอ่านักเรียนลองดูนะคะว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง Is that your family? Is that your family? Yes, it is. Who's this? Who's this? That's my father. อ่านักเรียนลองดูบทสนทนานี้นะคะ Is that your family? ประโยคนี้แปลว่า นั่นคือครอบครัวของเธอใช่ไหม นักเรียนสังเกตนิ้วมือของเขาไหมคะ นิ้วมือของทีน่า ทีน่าก็คืออ่าเด็กผู้หญิงที่มีผมสีเหลืองเห็นไหม ทีน่าไม่ได้อยู่ใกล้ๆรูปถ่ายนะคะ ทีน่าก็เลยใช้คำว่า that that มีความหมายว่านั่นหรือนั้นนะคะ จะใช้กับสิ่งที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรานะคะ เขาก็เลยใช้คำถามว่า is that your family? นั่นคือครอบครัวของเธอใช่ไหม ซูก็ตอบ yes, it is. ใช่ นี่คือครอบครัวของฉันนะคะ อีกประโยคนึง ทีน่าเขาก็ถามต่อ who's this? Who เนี่ยแปลว่าใคร แล้วนี่คือใคร อ่าเขาก็ชี้ไปที่ในภาพที่ใส่ชุดสีชมพูเห็นไหมเอ่ย ที่อยู่ใกล้ๆมือเขาเลย Who's this? คำว่า this มีความหมายว่านี่หรือนี้นะคะ จะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ เขาก็เลยใช้คำถามว่า who's this? ซูเขาก็ตอบว่า That's my father. นั่นคือพ่อของฉัน นักเรียนสังเกตไหมคะว่าซูเขาใช้คำว่า that เพราะว่ารูปไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขาเห็นไหมคะ เขาก็เลยใช้คำว่า that ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ในหน้านี้ลองสังเกตนะคะว่า การใช้คำว่า this กับ that ต่างกันนะคะ this ก็จะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ ส่วน that จะใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลๆเรา ที่เราจับไม่ถึงอยู่ไกลๆตัวเรานะคะ เราจะใช้คำว่า that นะคะ อ่าอีกบทสนทนาหนึ่งนะคะ เขาก็ถามต่อ Is this your mother? Is this your mother? Yes, it is. แล้วนี่คือแม่เธอใช่ไหม เห็นไหมคะว่าใช้ this อีกแล้ว เพราะว่าเขาถือรูปอยู่ในมือเลย ทีน่าถือรูปอยู่ในมือเลย จึงใช้คำว่า this ในประโยคนะคะ ซูก็ตอบ Yes, it is. ใช่ นี่คือแม่ของฉัน อ่าแล้วเขาก็พูดต่อ This is my brother and this is my sister. This is my brother and this is my sister. นี่คือพี่ชายของฉัน และนี่คือพี่สาวของฉันนะคะอ่ะอันนี้คือเป็นตัวอย่างบทสนทนาที่ครูแก้วนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ทั้งสองบทสนทนา ให้นักเรียนทำความเข้าใจนะคะ การใช้ that กับกับการใช้ this นะคะอ่ะครูแก้วทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะคำว่า that จะใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลๆตัวเรานะคะ ส่วนคำว่า this จะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา that จะแปลว่า นั่นหรือนั้น ส่วน this จะแปลว่า นี่หรือนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ครูแก้วฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย